สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคียจะผัดกะเพราปลากดค่ะ ผัดกระเพราปลากดทะเลนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ ผัดปลากดทะเลนะคะ ก็มีปลากดค่ะปลากดเคียล้างสะอาดเรียบร้อยเลยทำล้างเรียบร้อย แล้วก็ใส่น้ำปลากับผงชูรสหมักไว้แช่ตู้เย็นไว้ เอามาผัดวันนี้ ผัดพริกแห้งนะคะ พริกแห้งกับกระเทียมโขลกหยาบ ใบกะเพรา1ขีด ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลนิดหนึ่งตัดรส คือไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว ใส่แต่ ซอสน้ำมันหอย เพราะว่าน้ำปลาเค็มแล้ว ผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใบเก่าเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปน้อยนึง ผัดพริกให้หอม ก่อนจะผัดนะคะ เคียก็จะเอาเครื่องปรุงเทลงไปในปลาเลยค่ะ ซอสน้ำมันหอยใส่ลงไปเลย สูตรเคียสูตรเคีย สูตรประจำ ผงนัวหรือผงชูรส แล้วก็น้ำตาลน้อยหนึ่งใส่ลงไปเลย กระทะร้อนแล้วนะคะ พริกแห้งกระเทียมโขลกหยาบใส่ลงไปเลย ปลาใส่ลงไปเลย ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะปลากดจะได้สุกค่ะ แล้วก็เคี่ยวจนกว่าแห้ง ใครชอบแห้งๆก็ปล่อยให้แห้งนะคะ แต่เคียชอบแห้งๆเดี๋ยวให้มันงวดๆนะจะค่อยใส่ใบกะเพรา นี่ค่ะ เนื้อจะกรอบเด้งเลย ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ1ขีด หอม ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆผัดกะเพราปลากดทะเลค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เคียร์ด้วยนะจ๊ะ มาจ้า หอมๆเลย